เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้มาดู ลูกกระต่าย ซึ่งวันนี้ก็ลุงแดงก็กำลังจะเอาขวดน้ำให้
อืม
ก็ขวดน้ำก็น่ารักเหมือนกันครับ <laughs> อันเล็กนิดเดียวเอง
อืม
<laughs> น่ารักอีกแบบ
มันกินมันก็จะมา ดมกดกดแถวนี้มันจะเห็นเองมันจะเจอของมันเอง มันก็จะ
แล้วน้ำก็จะหยดลงมาใช่ไหมครับ
เอ่อ มันมีลูก
อ
มันมีลูกปิดอยู่นี่
ืม
มันฟันมันไปแทะปั๊บมันก็รู้ละ เหมือนหมู อืมสัตว์แบบเดียวกันมันเจอมันก็ไปนี่
อ๋อ
มันจะลงทีละนิดละนิดมันก็ได้หลายวัน
แต่แม่มันก็ไม่ยอมอยู่ห่างนะ
สงสัยเป็นแม่มันอยู่
นี่ครับ มาละมาแล้วมาแล้ว
มันมันก็วิ่งเข้าอยู่นะ
มาแล้วครับเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่นี่สามตัวนู่นนี่
เอ้า สุดแล้วตัวไหนเป็นเป็นแม่มันกันแน่เนี่ย
ก็นั่นแหละ
เอามาหอมกันอีก
เรื่องของเรื่อง
เอามาจูบกันอีก
เรื่องของเรื่องมัน
เออ มันนอนอยู่ครับลุงแดง
นอนมันนอนอยู่นั่นแหละ กอดกันอยู่นั่นแหละกำลังหา
โอ้โห นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค สมาชิกอยู่ครบ เหมือนมันกลัวๆยังไงเนาะ
ยังครบดีกว่าสัญชาตญาณของกระต่ายอยู่แล้ว
ดูโอ้โห
อืม ตื่นเป็นสัตว์ที่ตื่นตื่นกลัว ทำยังไงเราจะวางมันจะได้กินข้าว อาหารได้
โอเคเพื่อนๆนี่ก็เป็นวันที่สองของการนำเสนอ ลูกกระต่าย ก็เดี๋ยวให้
มันจะตาย
เพื่อนๆได้ติดตามตอนต่อไป เผื่อมีอะไรเพิ่มเติม ก็ เดี๋ยวลุงแดง แกยังมีอีกหลายครอบครัว ของกระต่าย ที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นเพราะบางตัวก็มีข้ออยู่ข้างนอกด้วยใช่ไหมครับลุงแดง
เนี่ยลูก อาทิตย์ก่อนนะนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ มันยังไม่กล้าออกมาเลยนี่มุมนี้
อ๋ออีโพข้างนอกนี่เหรอ
มันอยู่มุมนี้เนี่ยมันเมื่อเช้าเนี่ยมามันก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่
อ๋อ
มันยังติดนมแม่มันอยู่แม่มันยังไม่ให้กินเลยขนาดโตแล้วน่ะ
โอเค เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวถ้าลูกกระต่ายออกมาครบอาจจะเห็นเป็นสิบสิบตัวเลยเพื่อนๆ
มันยังขี้อายอยู่มันวิ่งตามกลางวันสายๆหน่อยนึงก็มัน ยืนอยู่ตรงนี้มันก็วิ่งมา
เนี่ย
มันขี้อายมาก กระต่าย
ลูกมันเป็นทั้งสีขาวแล้วก็สีเทา หรือว่าตัวนี้คือพ่อมัน แล้วตัวสีเทาคือแม่มัน
ไม่มั่นใจ
มันก็ไม่มั่นใจ
เราเองก็สังเกตดูมันคลอดมาก็ไม่รู้ตัวเลย
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันอีกที
ต้องให้มัน
ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ต้องให้มันออกมัน